สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ แตกแล้วนะคะ <laughs> มาถึงก็แตกเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าความรักชาวราศีมีนในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่โชคดีขึ้นมาเลยนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงนะคะ โชคดีโชคชะตาเนื้อคู่ใช่หมดใน3ถ้วยมีอีก3ถ้วยถามว่าดีไม่ดีนะแต่มันอาจจะไม่ดีในกรณีที่เป็นมือที่3นะ4ดาบเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าในเรื่องของนี้นะคือมันให้ความรู้สึกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่นะ เจอคนที่เราชอบเจอคนที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจอ่ะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสงบนะคะแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า มันมาเจอทีหลังเนี่ยนะสินะ7ถ้วยมีอีกนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะ โชคชะตาชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นจุดที่แบบบางครั้งบางคราวนะคะสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะแล้วก็ให้ความใส่ใจก็คือความรู้สึกของตัวเองนะคะความต้องการของตัวเองนะคะสิ่งที่เราต้องการแล้วสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะทำให้มันสำเร็จบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ นำมาซึ่ง เขาเรียกอะไรอะอย่างที่บอกในต้นงานมันเป็นเรื่องมือที่3เนี่ยมาแล้วแน่นอนนะมีโอกาสที่จะเลิกลาแน่นอนมีโอกาสที่เริ่มต้นชีวิตใหม่แน่นอนนะ อะไรก็ตามที่คุณจะเลือกกำลังจะเลือกชาวราศีมีนจะเลือกนะจะเป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนคิดแล้วนะคะคิดแล้วคิดแล้วคิดแล้วนะคะ คิดแล้วตัดสินใจแล้วก็มั่นใจด้วยนะ ไปแย่งชาวบ้านด้วยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ มันเหมือนกับว่า มันเป็นอย่างที่บอกนะเวลาเป็นไพ่ The Wheel มาติดตัวเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนเราถูกฟอร์สด้วยนะด้วยโชคชะตาว่ามันต้องอย่างนี้แหละนะคะ ถึงแม้ว่า ข้อดีของไพ่ตัวนี้นะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามทำเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันผ่านกระบวนการผ่าน process มาเยอะพอสมควรนะคะมันไม่ใช่แบบว่าคุณแบบ ใจเร็วด่วนได้เพราะคุณได้ The Hangman อีกนะคะ2ใบเนี่ยนั่นแปลว่า เรื่องของความรักเนี่ยชาวราศีมีนคิดเยอะนะมองในหลายๆมุมเลยนะคะมองมุมนั้นมุมนี้มุมโน้นสารพัดมุมนะและใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร นะคะคิดเยอะไงเนี่ยคิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะนะคะว่าจะเอายังไงคือเหมือนกับว่าจุดนึงก็คือว่าต้องพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดที่มันต้องแบบ เป็นที่ยอมรับกับทุกฝ่ายการเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราคิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันมีเรื่องคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแปลว่ามันจะต้องมีกระบวนการ มีตัวนี้มาเกี่ยวข้องมีกฎหมายเข้ามาอีกนั่นแปลว่าอะไร เป็นรักสามเศร้าเป็นคนที่คุณจะต้องแบบคุณต้องแต่งงานแล้วนะคะแต่งงานมีครอบครัวแล้วแล้วไปชอบคนใหม่ ไปชอบคนอื่นเข้ามาในชีวิตซึ่งเป็นคนอื่นที่คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่มากกว่าคนเก่ามันถึงมีไพ่เริ่มต้นเข้ามาอีกนะไพ่เลิกลาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสสูงมากสำหรับชาวราศีมีนบางท่านที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วก็ได้นะแต่จริงๆมันให้ความรู้สึกแบบ นะ ความว่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเป็นหลักเป็นฐานแล้วอาจจะมีเรื่องคดีฟ้องร้องได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับบางท่านเนี่ย เรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็เอามานะคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกมันผ่านการคิดไง นึกออกไหมคือไม่ได้ทำแบบไร้สติ นะคะทุกอย่างผ่านกระบวนการคิดมาแล้วนะคะแล้วก็มองในหลายๆมุมมาแล้วพิจารณามาแล้วคิดมาแล้ว ว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพราะฉะนั้นก็นะ ก็ไปทำนั้นแหละค่ะ นะคะคือข้อดีนะเอาดีนะคือเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่า มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด ศีลธรรมผิดกฎหมาย เพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกสมมติว่าถ้าคุณไปชอบใครสักคนนึงแต่คุณไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับคนที่เขามีคือเหมือนคนแอบชอบอะแอบปลื้มแอบเงี้ย มันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมคะ แต่มันจะผิดก็ต่อเมื่อเราไปนอกใจอะไรใครแล้วก็ทำในสิ่งที่มันเกินขอบเขตอันนั้นคือผิด นะเพราะฉะนั้นข้อดีตรงนี้ก็คือว่า คุณก็ยังดีตรงที่ว่าคุณรู้ว่าคุณ อาจจะ มีความแบ่งปันใจให้คนอื่นนะแต่ว่าก็ยังมีสติมากพอที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกได้ทางเดียวนะเรื่องเลือกได้ทางเดียวก็ ส่วนทางเนี่ยทางเลือกของแต่ละคนเนี่ยนะคะคือต้องบอกนะคะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าทางออกมันมีเยอะแหละแต่ว่าก็เราก็เลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับเราก็แล้วกัน นะคะ ก็อย่างที่บอกไงพอคิดแล้วก็ดีแล้วค่ะคือคิดแล้วถ้าคิดถี่ถ้วนแล้วเวลาตัดสินใจไปเราจะไม่ผิดหวังเราจะไม่เสียใจนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นกระบวนการที่สำคัญนะคะสำหรับชาวราศีมีนคือต้องคิดก่อน นะคะพินิจพิจารณาให้มันรอบคอบเพราะจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมสำหรับบางคนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่แบบ มันเหมือนกับเป็นการตัดสินชีวิตของตัวเองอะนึกออกไหม แปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ไม่ใช่คนใจเร็วด่วนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบใครเข้ามาก็ดีได้ไปหมดมันก็ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ใจง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจริงคือชาวราศีมีนเป็นคนที่แบบ มีอารมณ์อะ ค่อนข้างที่จะหนุนนำง่ายเป็นคนที่แบบอาจจะแบบ มันความเป็นน้ำไงมันก็จะไหลแบบกลมกลืนเข้ากับสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ง่ายเข้ากับคนได้ง่ายจริงๆนั่นมันหมายเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเนี่ยคุณได้ไพ่แบบนี้มาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ถามว่าหล่อเปล่าสวยเปล่าไม่ใช่คนที่หล่อคนที่สวยแต่เป็นคนที่แบบ ด้วย character อะ ด้วยการใช้วาจาเป็นเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนที่แบบว่ามีความต้องการเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะตัวเองนะมากๆก็ได้นะ <laughs> เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเป็นพวกแบบไฟแรงอะไรเงี้ยนะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่แบบ ชอบอะไรที่มัน ใหม่ๆท้าทายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะ <laughs> นะเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักคือ อย่างนี้แหละนะมีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องทีนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มีอยู่แล้วนะจริงๆคือเรื่องของมือที่สามเป็นเรื่องที่แบบว่าสำหรับบางคู่เนี่ยต้องบอกนะคะว่า มันไม่ได้โจ่งแจ้งอ่ะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะบางทีมันอาจจะประเภทแบบเล่นๆนึกออกไหมคะเล่นๆแบบไปเล่นๆกับคนนั้นไปเล่นไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกหนึ่งข้ออ้างนะคะแต่ที่แน่ๆอย่างที่บอกเวลาติดตัวตรงนี้โอ้โหแสดงว่าป้อเก่งมากในช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะเป็นช่วงที่แบบคุยเก่ง ใช้คำนี้กับคุยกับคนนั้นทีคุยกับคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสนุก สำหรับบางคนนะคะคุยเล่นๆสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับว่ารู้ผิดชอบชั่วดีอยู่นะรู้ว่า มันได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบไปจริงจังอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเจออย่างเงี้ยตรงนี้แหละอันนี้ปัญหานะสำหรับบางคู่นะต้องบอกว่ามีโอกาสเจอด้วยนะคะสำหรับบางคู่โอกาสเลิกก็มีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนชาวราศีมีนก็ต้องระวังเอาไว้ช่วงนี้นะ <laughs> ดูให้มันไปต้องไปตามส่องมันหน่อยว่าคุยอะไรใครก็บอกว่าอะไรเงี้ยนะคะอาจจะต้องไปแอบดูแอบตามแอบสืบด้วยก็ได้นะเนี่ยช่วงนี้โดยเฉพาะแบบรู้สึกว่าฮอตเหลือเกินคุยกับคนนั้นเก่งไปกดไลค์กดแชร์กดอะไรใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องแบบคอยสังเกตสังกาดูดีๆแล้วกันนะคะ เขาเรียกพยายามควบคุมด้วยนะเนี่ยอันนี้ไพ่ความควบคุมด้วยนะ อย่าให้นอกลู่นอกทางอะไรประมาณนั้นน่ะ นะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะทีนี้มาดูคนโสดบ้างดีกว่า ชาวราศีมีนที่ยังโสดอยู่เป็นยังไงบ้างโชคชะตาจะนำพา ใครเข้ามาในชีวิตไหมคือจริงๆมีคนเยอะนะ มีคนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเราเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนเองเนี่ยนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็ถามว่ามีโอกาสเลือกนะไพ่สองใบเนี่ยไพ่แห่งการเลือกนะจริงๆแล้วเนี่ยเลือกคบนะ เลือกได้นะคะ ที่เด่นๆคือสองคนนี้แหละนะ character ที่ชัดเจนคนหนึ่งจะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง แต่คนแบบ เป็นพวกปากกับไปไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะจะเจอประเภทนี้อีกประเภทหนึ่งก็ประเภทแบบจ้อไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยจ้อไม่หยุดไม่ให้ความรู้สึกมันกับแบบมันเล่นเล่นไม่จริงจังอะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะมี character ที่แตกต่างกันมากๆเราก็ต้องดูว่าคนไหนที่มันเหมาะกับเราอะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ perfect สมบูรณ์เพียบพร้อมหรอกจำไว้นะว่ามนุษย์เรามันต้องมีอะไรที่แบบ มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะมองเข้ามุมไหนนะคะไพ่ตัว Hangman นี่เป็นไพ่ที่บอกเรื่องมุมมองบางคนก็รอดูไปก่อนนะคะว่าให้มันเป็นไงมันเจาะแจ๊ะเล่นๆหรือเปล่ามันไม่จริงจังหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ประเภทแบบเนี่ยมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นหลักเป็นการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเลือกอีกคนหนึ่งมากกว่า เพราะฉะนั้นก็เอาว่าเลือกให้ดีแล้วกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่า คนที่ แหมมันให้ความรู้สึกว่าจริงๆแล้ว เราเองก็ใช่ย่อยอะด้วยความที่อย่างที่บอกนะคะว่า ความป๊อปมันมาเนี่ยคนเข้ามาเยอะนะเรามีโอกาสเลือกเยอะ บางทีมันก็อาจจะทำให้บางคนเขาก็ให้ความรู้สึกว่าเราแบบเอ้ยเป็นพวกหลายใจบอกว่าบางทีก็ไม่ค่อยสนใจใครบอกว่า ก็ถูกนะคะเพราะจริงๆคุณได้ไพ่ The Fools เข้ามาเนี่ยไพ่ The Fools เนี่ยเป็นไพ่ที่ มันจริงๆแล้วเนี่ยไพ่สองใบมันตรงข้ามนะ เพราะไพ่ The Fools เนี่ยแปลว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้แยแสพวกที่แบบ things out of the box พวกที่แบบใช้ชีวิตอิสระพวกที่แบบว่าทำอะไรตามใจฉันซึ่งมันจะตรงข้าม justice justice เป็นไพ่ของกฎเกณฑ์ข้อบังคับนู่นนี่นั่นนะ ต้องทำตามอย่างนี้เป๊ะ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 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าชีวิตเราอะเวลาที่มาเจอใครสักคนหนึ่งที่มี character แบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ค่อยชอบ นะคะเพราะรู้สึกว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ strict เกินนะคะทำนู่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยชีวิตก็อาจจะ ไม่ได้มันอาจจะเขาเรียกอะไรอะถ้าเกิดว่าคุณ ไปเลือกคนประเภทนี้มันอาจจะทำให้เราแบบ ไม่ได้คือเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอย่างที่เราหวังก็ได้ นึกออกไหม คือแรกๆมันอาจจะรู้สึกดีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะต้องบอกนะคือมันอาจจะหมายถึงคนที่แบบ เจอคนที่ทำงานทางด้านนี้ได้ด้วยนะ อาจจะมาเจอมาปะกันคนทำงานราชการคนทำงานทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ยนะฮะ คือ มีโอกาสเจอคนพวกนี้แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะว่าคือสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในหน้าที่เราคาดหวังว่าเขาน่าจะปฏิบัติตามใช่ไหม คนที่แบบ มันควรจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้นอ่ะ มันกับคุณเห็นตำรวจแล้วตำรวจคุณต้องทำหน้าที่ตำรวจใช่ไหมแต่ตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่ตำรวจอ่ะ ใช่ป่ะมันตรงกันข้ามกันอ่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็มีโอกาสที่ชาวราศีมีนจะได้เจอคนประเภทนี้ด้วยเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ระมัดระวังเอาไว้นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าบางทีก่อนที่เราจะอย่างที่บอกไงเวลาไพ่คิดเข้ามาเยอะนั่นแปลว่า ความเรื่องของความรักนี่คือแบบ ต้องเลือกดูให้ดีๆอ่ะบางคนแบบต่อหน้าเราอย่างหนึ่งลับหลังเราอย่างหนึ่งไง ถูกไหม อะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการแบบ อย่าคิดเองเอเองอ่ะเอานี่ก่อนนะ อย่าคิดเองเอเองแล้วก็สรุปเองว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เพราะความจริงก็มันไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่ใช่จริงๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะปิดหูปิดตาเปล่าแค่นั้นเองนะ <laughs> ถ้าไม่ปิดหูปิดตาเงี้ยมันก็ได้นะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วคือถ้าคนประเภทนี้เข้ามาผูกพันในชีวิตเราจริงๆนะแล้วมันถ้าทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ยุ่ง ดีที่สุดนะคะ ไพ่นี้ยังบอกในเรื่องของไพ่ที่ไม่สนใจไม่อะไรด้วยนะคะบางที ถามว่าเป็นแบดไอจูหรือเปล่าแบบเฮ้ยลำเอียงไหมคิดในแง่ลบมากหรือเปล่าก็อย่างที่บอกคุณคิดมาแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดมาแล้วแล้วคุณรู้ว่ามันไม่โอเคมันไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ยุ่งไงตัวเองถูกไหม <laughs> ถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่ควรยุ่งนะคะเพราะนั้นนั่นก็ส่วนหนึ่งที่ไพ่เขาเตือนบอกมานะคะเพราะนั้นคือไม่ใช่เฉพาะคนโสดนะยังหมายถึงว่าคนที่แบบเอ้ยคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะต่อให้คุณมีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่คนเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็ อย่าไปเล่นด้วยนึกออกไหมคะอย่าเล่นด้วยเด็ดขาดนะคะเพราะคนพวกนี้ปุ๊บพอคุณเล่นด้วยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันจะมีอะไร มันจะเลิกยาก นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราเองก็พยายามแบบไม่ยุ่งตั้งแต่ต้น ดีที่สุด อย่าไปเจาะแจ๊ะอย่าไปคุยไม่ใช่แหมเข้ามาคุยเล่นปุ๊บมาจีบปุ๊บเนี่ย โอ้ยอีนี่ใจง่ายแล้วไปกับเขาเลยมันไม่ได้ นะคะอย่างที่บอกนะคะบางคนบอกว่าเหมือนกับคุณจะสังเกตดูบทสนทนาอันนี้สำคัญที่เรามักจะเจอแต่โซเชียลที่ก็ไปถ่ายให้ดูใช่ไหมคือคุณก็ไปเล่นกับเขาอะ นึกออกป่ะถ้าคุณไปพูดไปเหยอะแล้ว คือจะปฏิเสธก็ไม่ปฏิเสธให้มันชัดเจนไงไอ้คนพวกนี้แบบมันจะยิ่งลุกเข้ามาเรื่อยๆลุกเข้ามาเยอะขึ้น เพราะคุณไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดเจนไง อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะ เวลาที่เราไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนเวลาที่คือจริงๆอ่ะแม้กระทั่งการนิ่งเฉยไม่สนใจมันก็ยังไม่ชัดเท่ากับคำพูดนะถ้าคุณพูดออกมาเลยแบบชัดเจนเงี้ยพวกนี้เขาจะหยุดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดไม่อะไรเนี่ยมันก็จะ แหมมันก็จะมาเรื่อยๆมันก็จะตามมันเรื่อยนะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะคะถ้าเราไม่พึงใจไม่ประสงค์ไม่อะไรคือตัดไปเลยจะดีกว่าแต่ว่าก็ต้องเลือกวิธีที่มันแบบ ต้องรู้ว่าเราคุยกับใครอ่ะไม่ใช่ไปใส่ลมไปอะไรก็ไม่ใช่แต่ว่าคือ ตัด แบบ ให้รู้ว่าตัดอะ <laughs> นะก็ต้องเลือกใช้คำพูดให้เป็นด้วยนะก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้อง คือในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักบางทีอย่างที่บอกค่ะว่าไอ้ความมีเสน่ห์เนี่ยมัน นำมาซึ่ง สิ่งดีๆด้วยแล้วก็นำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีด้วยเข้ามาในชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องแบบพยายามทำตัวให้มันแบบ ให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยด้วยนะสิ่งที่สำคัญนะคะอยู่รอดปลอดภัยอย่างเงี้ยจะดีกว่าเพราะมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะอ่ะก็ ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ